คลิปนี้เราจะไปดูกันครับว่าหมอดูสี่แยกห้วยขวางดูแม่นจริงไหมหรือมีการโกงไหม ซึ่งก็จะมีราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทไปถึงหลักร้อยหลักพันเลยนะบางคนนี่ไปดูหลักแสนนะครับ
มีเมียสามคน
มีเมียสามคนด้วย
มีสามสี่คนอ่ะ
<laughs> มีสามสี่คนไม่จดทะเบียนความรู้สึกนะตอนนั้นนะคือให้สิบเต็มสิบอ๋อต้องต้องมาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
จ้ะเพราะหนูไม่ได้ทำงานที่บ้านหนูบ้านหนูไม่ใช่กรุงเทพ
เริ่มไม่ใช่แล้ว คือเขาคิดว่าผมมาจากต่างจังหวัดอะครับอ๋อทำงานด้านสื่อถึงจะดี
อะไรก็ได้คอนเทนต์ช่วยเหลือคนนู่นนี่
อาจจะเป็นไปได้ว่าหมอดูคนนี้อาจจะเคยดูคอนเทนต์ผมหรือเปล่าหมอดูขั้นเทพปะทะกับ ChatGPT โอกาสเอ้ยทุกคนโน้ตตรงนี้นะเอ้ยมันตรงกันเลยเนี่ยงานด้านเทคโนโลยีการตลาดความคิดสร้างสรรค์เอ้ยอย่าบอกนะว่าลายมือมันบอกจริงๆอ่ะ กลับมาแล้วครับสำหรับรายการโกงไหมครับกับดำดอทดมนะ อี พี ที่ผมกลับมานี่บอกเลยว่า ไม่ธรรมดาคนไทยเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของสายมูนะหนึ่งในนั้นก็คือการดูดวงที่ผมเห็นล่าสุดเนี่ยไปเดินสี่แยกห้วยขวางมาหมอดูนี่ตั้งโต๊ะเต็มเลยนะซึ่งก็จะมีราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทไปถึงหลักร้อยหลักพันเลยนะบางคนนี่ไปดูหลักแสนนะครับซึ่งผมมาเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับสงสัยมานานแล้วว่าการดูดวงเนี่ยมันคืออะไรวะถ้าเรามองโลกอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยเราทำงานแล้วก็ได้เงินถูกไหมมันก็เหมือนกับการทำงานผมเชื่อว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะครับดังนั้นผมไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้เท่าไหร่แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมเริ่มที่จะสงสัยแล้วว่า มันเป็นไปได้ไหมเพราะผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาเขาให้ ChatGPT ดูดวงนะครับซึ่งการที่ ChatGPT ดูดวงได้เนี่ยมันต้องมีศาสตร์บางอย่างที่ ChatGPT ไปเรียนรู้มาแล้วมันสามารถนำมาดูได้จริงๆซึ่งเป็นการรวบรวมศาสตร์จากทั่วโลกออกมาดูให้เราแล้ว ChatGPT มันไม่ไม่หลอกเราอยู่แล้วแหละมันคือการรวบรวมศาสตร์ออกมาอย่างเช่นพวกโง่เฮงใช่ไหมหรือ ลายมืออ่าอันนี้เป็นศาสตร์ที่สามารถผมคิดว่าน่าจะมีศาสตร์ในการดูได้จริงๆนะดังนั้นคลิปนี้ครับเปรียบเทียบเลยหมอดูขั้นเทพปะทะกับ ChatGPT ดูว่าใครจะดูดวงแม่นกว่ากันเราจะไปลงพื้นที่กันเลยว่าหมอดูสี่แยกห้วยขวางดูฮวงจุ้ยเป็นยังไงชีวิตจริงผมจะเป็นอย่างนั้นไหมแล้วหมอดูเนี่ยโกงไหมไปดูเลยครับ ผมไปถึงที่สี่แยกห้วยขวางนะครับตรงพระพิฆเนศเนี่ยก็จะมีคนมากราบไหว้เยอะแยะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่นะมันอาจจะเป็นความเชื่อแล้วก็ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์มันคือสร้างความหวังแล้วก็คนเรามันต้องมีความหวังกันแล้ว แล้วพอเดินไปข้างๆนะครับเดินไปด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นกับเวิ้งที่เป็นหมอดูประมาณสิบกว่าคนนะครับตั้งโต๊ะต่างๆอยู่ซึ่งผมเดินไปดูแล้วจะมีในห้องแอร์นะก็จะเป็นราคาที่ค่อนข้าง top ละห้าร้อยขึ้นไปนี่จะเป็นอยู่ในห้องแอร์นะส่วนด้านนอกนะครับที่อยู่ในเวิ้งเนี่ยก็จะมีราคาสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยต่อหนึ่งอย่างนะคือถ้าดูลายมือก็หนึ่งอย่างดูหงเฮงก็หนึ่งอย่างส่วนด้านนอกนะครับที่เป็นตรงฟุตบาทอ่ะซึ่งผมคิดว่าตอนนั้นน่าจะไม่ได้จ่ายค่าเช่าที่หรอกก็จะถูกลงไปอีกมีหลักแบบสิบบาทเลยนะยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าแรกนะครับที่ผมเข้าไปดูนะ ก็จะเป็นเจ้าที่อยู่ตรงเวิร์กนะ เวิร์กที่น่าจะเสียค่าเช่าที่อ่ะ คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีนะ คือหมอดูเนี่ยพูดไทยไม่ชัดครับ มีความแบบขลังมากขึ้นแล้ว ดูดวงโหงวเฮ้งคิดคิดยังไงครับ
ดูไฟเอฟซีก็สามเก้าเก้า
อ๋อ
ถ้าดูอันนี้เกิดก็สี่เก้าเก้าใช่
อยากดูโหงวเฮ้งอะไรมือด้วยครับ
ดูสองอย่างเหรอ
ใช่ลดลดลดราคานะผมไม่ค่อยมีเงินนะ
เออสองอย่างก็เจ็ดเก้าแปด เอาหกร้อยแล้วกัน
อะไรนะ
หกร้อยสองอย่าง
มันก็คืออันนี้ให้
อันนี้กับลายมือเราเองก็
โหงวเฮ้งด้วย
ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
ห้าร้อยได้ไหมห้าร้อยใช่ไหมผมไม่ค่อยมีเงินด้วยช่วงนี้กำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่
ได้ได้ ได้ได้ได้
ผมเนี่ยต้องการจะดูโหงวเฮ้งกับลายมือใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการดูดวงที่เราสามารถมาเปรียบเทียบกับ ChatGPT ได้ เพราะมันมีศาสตร์ของมันจริงๆ มีตำรานะไม่ใช่การเปิดไพ่มันคือสุ่มไง ก็เลยบอกเขาว่าดูสองอย่างนะ ซึ่งปกติสองอย่างเนี่ยเขาคิดราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย นั่นแหละ แต่ผมต่อราคาครับลดลงไปเหลือ ห้าร้อย บาท ดูได้สามอย่าง ก็คือโหงวเฮ้งลายมือแล้วก็เปิดไพ่ด้วย เขาบอกเลยนะว่า คุณมีวาสนาดี นี่
เป็นคนวาสนาดี
เฮ้ยจริงเหรอดวงดีวาสนาดี
ดวงดี ครับ ใช่ดวงดีดวงกำลังขึ้น
อ๋อ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ถ้ามีแฟนยังไม่ลงตัวถ้ามีแต่ปัญหา
จริงครับ
เราเป็นเท่าแก่
เป็นเท่าแก่
ไม่ใช่ลูกจ้างลูกจ้างอยู่ทั่วเขา
จริงเหรอครับ อ๋อ
ได้ตอนนี้ถ้ามีแฟนแต่ปัญหา
ถ้ามีแฟนมีแต่ปัญหาเลย
ใช่ใช่ถ้าภายในสามเดือนถ้ามีแต่ปัญหา ปีที่แล้วโดนหักหลัง
อ๋อ จริงเหรอครับ
เดือนนี้ดวงดี
ดวงดี
เดือนหน้าดวงดี
แต่น่าดวงดีด้วย
สามเดือนดวงดี
เฮ้ย
สี่เดือนดวงดี
โหสุดยอดเลยอะดวงดีสี่เดือนแต่จากนี้นะครับ
ใช่ใช่
คือความรู้สึกของเจ้าแรกนะ ผมบอกว่าผมรู้สึกดีอะรู้สึกยิ้มเลยอะแบบเฮ้ยเชี่ยทำไมดวงเราดีขนาดนี้วะ เราแบบไม่ต้องทำงานก็ได้นี่หว่า คือมันจะมีรอบนึงที่ผมถามเรื่องการงานนะว่างานอันนี้ทำได้ไหมอะไรเงี้ย คือเขาบอกให้หยิบไพ่มาขึ้นมาแล้วนึกในใจนะ ผมก็นึกในใจอันแรกเรื่องแบบเกี่ยวกับ marketing online marketing ปุ๊บเขาบอกได้ อีกเรื่องสินค้าเขาบอกได้แล้วคือเขาไม่รู้นะว่าอะไรแต่เขาบอกได้ <laughs> ดูไพ่ปุ๊บได้เลย
จะถามอะไรถามได้หกข้อ
หกข้อ เอาเรื่องงานเนี่ยเรื่องงานผมควรจะทำงานอะไรครับ
ถามไป อยากจะทำด้านไหนด้านระบาย
อ๋อตั้งในใจใช่ไหม
เออตั้งในใจด้านระบาย
แล้วก็หยิบหยิบขึ้นมา
ด้านระบายจำไว้นะ
อันนี้
อันนี้ได้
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 อ๋อ อันนี้ได้แล้วนี่ครับ
อันนี้ก็ได้ยิ่งได้
ได้สองสองด้านเลย
ใช่ได้สองด้าน
คืออะไรอะอยากรู้เลยอ่ะ ใบแรกเกี่ยวกับการตลาด อันที่สองเกี่ยวกับสินค้า
การตลาดได้ได้หมดได้หมด
ได้หมดเลยการตลาดกับสินค้า
ได้หมด อันนี้มีมีคนช่วย
มีคนช่วย
ใช่
อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นการสุ่มนะ คือถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันคือการสุ่มไพ่อะแล้วก็ตีความหมายของไพ่ ซึ่งผมก็ในใจอาจจะไม่ค่อยเชื่อแล้วกัน แต่ว่าพอดูออกมาแล้วเฮ้ย มันความรู้สึก อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ รู้สึกว่ามันดีอ่ะ มันรู้สึกเริ่มเชื่อแล้ว รู้สึกมันเริ่มตรงอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ หลายๆคนที่ไปดูดวงมาแล้วบอกว่าแม่นแม่นแม่นอ่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัว เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบตอนท้ายนะ เอาแบบทฤษฎีเลย
ก่อนมกราสี่สามก็ปีกระต่าย
อ๋อมกราใช่ไหมครับ
มกราสี่สามก็ปีกระต่าย
อ๋อ
ปีเต่าอยู่
เกิดมกราคมสองห้าสี่สามเท่ากับว่าเกิดปีกระต่าย
ปีกระต่ายถูกกันกับคนปีโคนกับคนปีมากในกับปีจอ
แล้วแฟนนี่ต้องเกิดปีอะไรครับ
ที่ที่ถูกกันอ่ะ
อ๋อปีที่ถูกกันเมื่อกี้
ที่ที่
หมอดูจีนเนี่ยก็บอกว่าผมถูกโฉลกกับปีกุลปีมะเมียปีจอนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเกิดปีสี่สามมกราซึ่งเขาบอกว่าเป็นปีกระต่ายซึ่งผมคิดมาตลอดว่าเป็นมังกรผมจะ ควรจะต้องแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
อยากแต่งงานปีไหนหนึ่งใบ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้เย็บปีไหนก็ได้แล้วแต่
อะไรเนี่ย
นี้ได้
โอ้ได้เลยเหรอโอ้
ได้
ปีไหนเนี่ย กระซิบผมก็ได้ปะ
ใบใบแรกนี่ อายุสามสิบไม่ได้
ได้ได้
แต่ว่ายี่สิบเจ็ดได้
ไม่
อันนี้อันนี้ที่เราขีดเส้นสำคัญไว้เลยนะเขาบอกว่าผมจะได้แต่งงานตอนยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดปีนะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้น โหนี่คือถือว่าเร็วมากเลยนะอีกปีหนึ่งสองปีนี่คือต้องแต่งงานละ นี่คือจะต้องแต่งงานแล้วเนี่ย หมอดูทำนายอันนี้อันนี้คือเรื่องก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะแต่อาจจะเชื่อก็ได้
ได้ได้เป็นดีพวกไม่เป็นมีคนในสุขภาพไม่ดีมีประจำ
อ๋อแบบ
มีเมียสามคนมีเมียสามคน
มีเมียสามคนด้วย
สาม
จริง
อันนี้อันนี้ปัจจุบันปะครับเนี่ย
สี่คนอ่ะ
อันนี้
มีก็ไม่จดอ่ะ
คืออะไรนะครับ
มีสามสี่คนอ่ะ
<laughs> มีสามสี่คนไม่จดทะเบียน
เฮ้ย ทำไมเจ้าชู้จังวะ
<laughs> ไฮไลท์เลยนะเจ้าแรกคือเขาบอกว่าผมจะมีเมียสี่คน <laughs> จะมีภรรยาสี่คน <laughs> ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่เราต้องโน้ตไว้เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ปกติจากสังคมทั่วไปนะ ที่เขากล้าการันตีว่าผมมีเมียสี่คนนี่มันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้ว การเงินเดียวการเงิน
สามสามใบ
สามใบครับ
การเงินดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วที่ไม่ดีคือต้องระวังอะไรไหมเขาบอกไหมครับ
ต้องลูกต้องสู้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สู้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วนี่ผมผมดูผมดูอะไรได้บ้างครับ
สามสามสิบ ดูดูลายมือ
อ๋อลายมือ
ไม่ดูดูลายมือเราเองอ่ะ คนเครียดมาประจำก็เครียดมาประจำเรียกร่างแต่ทำให้ดวงไม่ขึ้น
คิดมากประจำ
ต้องปล่อยวาง ได้ได้เป็นดีพวกไม่เป็นมีคนในสุขภาพไม่ดีมีประจำ
คือมันมีประโยคนึงอะที่เรารู้สึกว่ามันแม่นนะเขาบอกว่าคุณจะคิดมากเป็นประจำต้องปล่อยวางเพื่อจะได้สุขภาพดีซึ่งใครฟังประโยคนี้ก็ ก็รู้สึกว่าตัวเองคิดมากปะในบางครั้งซึ่งการคิดมากของคนเรามากหรือน้อยก็ไม่ต่างกันนะอย่างผมอะผมดูเป็นคนคิดมากหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราจะคิดว่าตัวเองคิดมากเสมออยู่แล้วแหละตอนที่ฟังนะก็รู้สึกว่าจริงเลยอะ แต่พอมานั่งวิเคราะห์ตั้งสติดีๆนะครับก็ทุกคน คิดมากอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วก็เขาบอกคุณจะได้แฟนที่ดีสวยหน้าตาดีรวมถึงได้ลูกที่ดีสุขภาพโดยรวมของคุณไม่ดีอ้าวที่อะไรวะเนี่ย <laughs> ส่วนที่เหลือก็คือปานกลางการเงินดีมากอะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำอะไรเลยทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอประมาณนี้นะครับคือที่เขาดูจากโง่เฮงอ่ะผมเชื่อนะเพราะว่า อาจจะเป็นการดูจากศาสตร์เรื่องของ first impression นะครับ หน้าตาหรืออะไรบางอย่างบางอย่างอาจจะทำให้คนรู้สึกว่า เอาง่ายเหมือนแบบผู้หญิงสวยๆอย่างเงี้ยเราก็อยากจะช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ <laughs> คือถ้าบอกว่าโงเ่เฮงนี้มีคนคอยช่วยเหลือ อันนี้ผมเชื่อเพราะว่าอะไรวะ บางทีเราเจอผู้หญิงสวยเราก็อยากจะช่วยเหลือใช่ไหมมันมีจริงอะเรื่องจิตวิทยาของการแบบดูใบหน้าหรืออะไรเงี้ยมันทำให้คน ซึ่งผมก็อ่ะเชื่อ ส่วนไอ้เปิดไพ่เนี่ยค่อนข้างคิดว่ามันเป็นการสุ่มหรือเปล่า ผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยเชื่อนะครับ แต่กลายเป็นว่ามันกลับตรงไว้พอผมถามเรื่องของว่าทำงานได้การตลาดนั่ง marketing เนี้ยดีไหมเขาบอกดี สินค้าดีไหมดี ซึ่งเราก็เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ไง ดังนั้นใครจะกดตะกร้าสินค้านะครับ ตอนนี้เรามีบัตรซิ่งนะ กดในตะกร้าได้เลยนะ เคสมือถือที่เป็นระบายความร้อน ราคาไม่ถึงร้อย power bank MagSafe ได้ด้วย และตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เก็บบัตรเครดิตกดด้านล่างเลย ส่วนตัวนะผมเอาความรู้สึกความตรงเราไม่สามารถบอกได้แล้วกัน ผมให้ เก้าเต็มสิบเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาดูออกมาดีอะดูออกมาแล้วแบบดวงดีอะแต่ถ้าแบบดูออกมาแล้วแบบเฮ้ยคุณเดี๋ยวจะแย่จะนู่นจะนี่ต่อให้ตรงไม่ตรงอะกูก็แย่ไปก่อนแล้วอะ <laughs> คือคนเราเวลามองคิดบวกอะผมคิดว่าทำงานอะไรออกมาก็ดี ดังนั้นหมอดูถ้าดูออกมาในด้านบวกนะครับ ผมก็ให้เก้าเต็มสิบเลย เดี๋ยวรอบนี้มาดูแบบริมถนนบ้างเมื่อกี้อยู่ในโซนข้างในอาจจะมีค่าเช่า เจ้าที่สองครับ ผมย้ายออกมาครับ เดินออกมาตรงจุดที่เป็นฟุตบาทแล้ว ซึ่งเป็นทางเดินเท้านะ อันนี้คือไม่สนับสนุนให้ทุกคนไปดูกับเจ้าที่อยู่ทางเดินเท้านะ เพราะว่าทางเดินเท้าก็น้อยอยู่แล้วอะซึ่งเจ้าเนี้ยราคานี่คือ low cost เลยนะ เป็นหมอดูแบบ low cost เลย เขียนป้ายว่าเท่าไหร่นะ ดูลายมือแม่นมาก ยี่สิบ บาท แปะ แปะ เป๊ะ หรือแปะไม่รู้นะ คือเป็นเจ้าที่ราคาแม่งโดดไปต่ำเลยอะแล้วคือไม่ได้เป็นป้ายพิมพ์นะ เป็นฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็เขียนปากกาเมจิกไว้ ไม่แม่นไม่เอาเงินจ้ะด้วยนี่ ดูจากการเขียนเมจิกลงไปบนฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ผมรู้สึกเลยว่าเอ้ยอาจจะแม่นว่ะ แล้วแค่ ยี่สิบ บาทด้วยบางทีคนที่เอาเงินน้อยๆเนี่ยเขาอาจจะใจบุญไง ดู
พศอะไร
ดูลาย พศสองห้าสี่สามครับ
สี่สามปีมะโรง หรือว่าหนูเกิดปีเถาะเหรอ
ปี ไม่รู้ไงครับ ก็คิดว่าเป็นปีมาลงมาตลอดอะ
เขาปีมะโรงไง
ครับผม
อืมตอนนี้หนูอายุยี่สิบห้า
ใช่ครับ อ่ะ อันนี้สิ่งแรกที่ผมรู้สึกแปลกใจแล้วนะ คือหมอดูคนแรกเนี่ยบอกว่าผมยี่สิบเจ็ดมกรานะครับ ซึ่งมันยังไม่ข้ามเขาเรียกว่าเดือนกุมภาดังนั้นจะยังนับเป็นปีที่แล้วอยู่ ก็คือปีกระต่าย แต่ทีเนี้ยพอมาดูเจ้าที่สอง ปีอะไร มะโรง อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่คือคนละศาสตร์อ่ะ อายุยี่สิบห้าด้วย ก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นคนละตำราคนละศาสตร์นะ แต่ทุกคนสังเกตตอนที่เขาดูลายมือผมนะ เขาบอกแม่นมากเนี่ย เขาดูปุ๊บ ดูปุ๊บพูดเลย ตามลายมือนะ คือเสียงเปลี่ยนนะทุกคนฟังดีๆนะ
ถ้าตามลายมือหนูนะเป็นคนดื้อเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองเป็นคนชอบอิสระ
อ๋อ
ระวังคำพูดเพราะหนูเป็นคนพูดตรงอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรักถ้ามีแฟนหนูก็ไม่ได้ปรึกษาพ่อแม่รักเองเอาเองเลิกเองเพราะหนูเป็นคนชอบอิสระและปากอาจจะเป็นคนพูดเร็วพูดตรง
อ๋อ คือตอนแรกเนี่ยเหมือนแบบผมมีความรู้สึกว่าเจ้านี้เขาเข้าทรงหรือเปล่าวะ คือย้อนกลับไปตอนแรกนะ เขาพูดอีกแบบนึง เสียงเขาพูดอีกแบบนึงลองฟังดูนะ
เขาปีมะโรงไง
เนี่ยอันนี้เสียงพูดนิ่มๆนะ พอเข้าพอดูลายมือเท่านั้นแหละคือร่างทรงมาแล้ว
ถ้าตามลายมือหนูนะเป็นคนดื้อเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองเป็นคนชอบอิสระระวังคำพูดเพราะหนูเป็นคนพูดตรงอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคนรัก
นี่มาแล้ว คือแบบว่าดูปุ๊บ พูดยาวเลยทีนี้ พูดยาวมากครับทุกคนลองฟังฟังดูได้นะแล้วส่วนใครไม่ฟังก็กดข้ามได้นะ
เร็ว เพราะหนูเป็นคนชอบอิสระและปากอาจจะเป็นคนพูดเร็วพูดตรง
อ๋อ
แต่ถ้าพูดที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่บ้านเกิดหนู
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้หนูทำงานกินเงินเดือนหรือ งานอิสระ
ใช่ครับ ทั้งสองอย่างเลยครับ
ทำงานกินเงินเดือนด้วยอิสระด้วย
ใช่ใช่กินเงินเดือนครับ
ถ้ามีแฟนจะมาทำงานที่กรุงเทพนี้จะเจอเนื้อคู่ ที่ผ่านมาหนูก็เคยผิดหวังมาแล้ว
อ๋อ ต้องต้องมาทำงานที่กรุงเทพใช่ไหมครับ
แต่เพราะหนูไม่ได้ทำงานที่บ้านหนูบ้านหนูไม่ใช่คนกรุงเทพมาจากจังหวัดไหน
เหรอ จังหวัดนะครับ จังหวัด น่าจะ ผมก็อยู่กรุงเทพมาตลอดนะครับ
พ่อพ่อแม่เชื้อสายหนูไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อ คือเจ้านี้ออกออกแนวออกทะเลไปทางอื่นนิดนึงนะ เพราะว่าเขาบอกผมไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่บ้านเกิดเหมือนเหมือนผมแบบอพยพมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ซึ่งจริง ๆ ผมแม่งอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็กอะ <laughs> คือคือเจ้านี้ออกแนวออกทะเลนะครับเนี่ยมีการถามเนี่ยคือเขาบอกว่าผมชอบอิสระนะ ตอนนี้หนูทำงานกินเงินเดือนหรือทำงานอิสระ ผมก็เลยตอบว่าผมกินเงินเดือนครับ ใช่ครับ ทั้งสองอย่างเลยครับ ทั้งสองอย่างเลย
ทำงานกินเงินเดือนด้วยอิสระด้วย
ใช่ใช่กินเงินเดือนครับ อ่าสองอย่างเลย
ถ้ามีแฟนจะมาทำงานที่กรุงเทพนี้จะเจอเนื้อคู่
อันเนี้ยเริ่มไม่ใช่แล้ว คือเขาคิดว่าผมมาจากต่างจังหวัดอ่ะเขาถามว่าถ้ามีแฟนอ่ะ มาทำงานที่กรุงเทพจะเจอเนื้อคู่นะ ซึ่งผมอยู่กรุงเทพอยู่แล้วไง อันนี้เริ่มไม่ใช่ละ <laughs> บ้านหนูไม่ใช่คนกรุงเทพเขากล้าพูดขนาดนี้ ซึ่งเอาตามความเป็นจริง คือผมอาจจะเชื้อสายที่ไม่ใช่คนกรุงเทพก็จริงนะ แต่ว่าผมอยู่กรุงเทพมาตลอดเนี่ยตั้งแต่เด็กๆ ดังนั้นอันเนี้ยไม่ใช่ละ <laughs> หรืออะไรมีนบุรีอะไรเงี้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กรุงเทพ แล้วก็มีการเปิดไพ่อะไรต่างๆนะอันนี้ อันนี้ก็เริ่มเปิดไพ่แล้วไม่ใช่ลายมือแล้วไม่ใช่โง่เฮงแล้วคือเจ้าเนี้ยดูลายมือปุ๊บแป๊บเดียวสองวิดูโง่เฮงแทบไม่ได้ดูด้วย ผมก็นั่งฟังไปเรื่อยๆทีนี้เริ่มเปิดไพ่แล้วคือวันนี้มีสิ่งหนึ่งที่ตรงนะเขาบอกว่าผมมีไฝตรงที่จุดจุดหนึ่งไหม <laughs> ซึ่งผมมีจริง อ๋อ
และตัวหนูก็มีที่มันวันไม่อยู่ที่เน่าก็ที่กระจู
อ๋อจริงเหรอครับ
แน่นอน
<laughs> เดี๋ยวต้องเปิดดูแล้ว
ถ้าไม่แม่นเอาเงินคืน
อ๋อ ซึ่งจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่าผู้คนอาจจะมีอยู่แล้วล่ะหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่แฟนคนที่สองนี่นะใช่เนื้อคู่เพราะดวงหนูมโนเยอะคิดเยอะ ถ้าแฟนคนนี้จะอยู่ด้วยกันได้เขาเป็นคนสวยเลยจริตแต่เขาก็อาจจะเคยผิดหวังหนูก็เคยผิดหวังมาเจอกัน
อ๋อ แฟนแฟนคนนี้หรือว่าแฟนคนไหนคนที่สอง
นี่แหละคนที่สองนี่แหละจะใช่เนื้อคู่
อ๋อ คือแฟนคนที่สองจะเป็นเนื้อคู่เนี่ย หมายความอันนี้ไม่ตรงแล้วเพราะว่าผมน่าจะมีแฟนมาหลายคนแล้ว <laughs> มากกว่าสองคนละ
ที่สองหลังจากนี้หรือเปล่า
เขาบอกเขาพูดอยู่ว่าของชีวิตนี้ อันนี้มันมามาเรื่องเรื่องของการงานการเงินนะครับ ก็มีความตรงกับเจ้าแรกตรงที่เขาบอกว่าเป็นดวงเศรษฐีนะ
ก็ดีไงดวงเศรษฐีแต่ตอนนี้ยังต้องประหยัดอดทนทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อน
อ๋อ อืม
สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆใจเย็นๆคิดก่อนพูดอย่าพูดก่อนคิด
ครับ อืม
มันก็มีสุขภาพไม่ค่อยดีนะ อาจจะมีโรคประจำตัวเลือดลมโรคลมโรคท้อง
เลือดลมอ๋อเลือดลม
งานก็ดีอยู่
อ๋อ
แต่เพื่อนร่วมงานหนูก็ต้องใจเย็นพูดจาดีๆเพราะดวงหนูน่ะ พูดอะไรก็อย่าต่อว่าต่อขานเขาเลย
อ๋อ
จบ
จบแล้วครับ มีเรื่องเดียวที่ตรงกันก็คือเรื่องของ อ่ะดวงชะตาการเงินเนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐีนะดี ภาพรวมผมว่าเจ้าที่สองนี่ผมรู้สึกแปลกๆนะแล้วก็ทุกคนไปดูราคาครับคือหน้าร้านเขาติดป้ายว่ายี่สิบบาท แต่ตอนโอนเงินผมจำไม่ได้ว่าอยู่ๆผมไปโอนร้อยยี่สิบได้ไง อืมเขาคิดออกมาคือร้อยยี่สิบเฉยเลย ก็คืออาจจะแบบทั้งลายมือ ทั้งโง่เฮงทั้งเปิดไพ่ก็ไม่รู้นะอยู่ๆเป็นร้อยยี่สิบเฉยกูก็งงอยู่เหมือนกัน <laughs> จากยี่สิบบาทกลายเป็นร้อยยี่สิบได้ยังไง <laughs> สำหรับคนที่ไม่เชื่อนะผมมองว่าการดูดวงที่ดีคือการดูดวงที่ทำให้เรารู้สึกดีอะแล้วมีพลังในการทำงานต่อ ผมไม่ชอบนะการดูดวงที่แบบเตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย คือไม่ต้องเตือนหรอกมีประกันแล้ว
เคล็ดลับสุขภาพดีคือ
มันมันจะทำให้มันจะทำให้คนรู้สึกว่าต้องระวังไง ออกแนวงมงายนิดนึง มันรู้สึกว่าไปเรื่องเรื่องทางอื่นอะพอดูลายมือเสร็จทำเสียงเปลี่ยนเลย เหมือนเข้าทรงอะ
เอ๊ะเป็นคนดื้อนะ
<laughs> สั่งให้เรามากรุงเทพระวังเราเป็นคนดื้อนะ เราเป็นคนนี่นะ มันออกแนวแบบมาด้านลบอะผมเลยให้เจ้านี้แบบให้สามเต็มสิบแล้วกัน รวมทั้งราคาที่ไม่ตรงกับป้ายด้วย ทีนี้ครับผมก็เลยเริ่มสงสัยเลยว่าเจ้าแรกกับเจ้าที่สองมันไม่เหมือนกันว่ะ อย่างนี้คือสามารถตีความได้เลยว่าการดูดวงนี่หลอกลวงนะ ก็เลยคิดว่าต้องมาดูอีกหนึ่งเจ้าครับ อันนี้เป็นการดูดวงแบบริมถนนนะ แล้วก็เป็นหมอดูที่แต่งองค์ทรงเครื่องมาเลย คือเจ้านี้มีการใช้เสาไฟฟ้าของทางกทมเป็น ตัวติดป้ายร้านค้าเขานะ แล้วก็เป็นโต๊ะแดงนะ คือนั่งเขาท่านั่งเท่อะดูแบบว่าไม่ห่วงภาพลักษณ์ดี ผมก็เลยเดินเข้าไปดูเจ้านี้นะ เจ้านี้ผมต้องบอกกันว่า ราคาเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ขนาดอยู่ริมถนนไม่ได้เสียค่าเช่าที่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเสียให้ใครเพราะว่ามันเป็นฟุตบาทนะเขาคิดอยู่ที่หกร้อยบาทนะ ทั้งดูดวงลายมือโง่เฮงเนี่ยแล้วก็เปิดไพ่อะไรเงี้ย ทั้งหมดน่าจะประมาณหกร้อยผมต่อราคาเหลือสี่ร้อยผลลัพธ์ของเจ้านี้นะครับ เดินเข้าไป
ไป ตอนนี้เราถือว่า ถ้าคนปี ปีเถาะหรือจริงเราควบกับปีมะโรงพื้นฐานปีมะโรงพ่อแม่ก็มีตังค์
ผมเกิดปีกระต่ายใช่ไหมปีกระต่าย
ก็ตายได้
เขาก็ถามวันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมนะ สรุปว่าเขาบอกผมเกิดปีเถาะมันคือปลายปีเถาะต้นปีมะโรงนะยังไม่ข้ามเดือนกุมภาดังนั้นเจ้าแรกกับเจ้าที่สามเนี่ยใช้ตำราเดียวกัน แล้วผมก็ถามเพราะอะไรโอ้อ๋อเพราะว่ามันผ่านกุมภามาแล้ว ดังนั้นผมอ่ะเข้าปีที่ยี่สิบหกแล้ว ซึ่งจริงๆตามวันเกิดคือยี่สิบห้าแต่ว่าตามตำราของเขาคือยี่สิบหกแล้ว แล้วก็เป็นปีกระต่าย ตรงกับเจ้าแรก
โอ้มืออย่างนี้เห็นเห็นเป็นมือที่ว่าบางทีเหมือนดิ้นรนนะ เพราะอะไรเส้นมันตัดเยอะ คราวนี้คราวนี้ว่าตอนนี้อายุเราอยู่ดีสิบยี่สิบอ่ะยี่ห้ายี่หกแล้วมาอยู่เส้นวาสนาวาสนายาว
อืม เออ
ถ้าดูนะ ยาวจริงมันเลยถึงเสา เสาก็คือทรัพย์สิน
เออเจ้านี้คือถือว่าอธิบายให้ความรู้ดีนะดูมีหลักการเพราะว่าเขาบอกตอนแรกอะมือผมเหมือนจะเป็นคนที่ดูลำบากนะเพราะว่ามือแม่งหยาบๆอะไรเงี้ย
มรดก มือนี้ยังไงรวยทุกวันนี้ยังไม่ต้องทำก็ยังมีเงินใช้จ่าย
อ๋อ
เอาเท่าไหร่อ่ะแล้วก็มีตั้งห้าสิบล้านร้อยล้าน
โอ้ย
เอาแค่ไหนอ่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ที
มีทุกวันนี้ก็มีถ้ารวมทั้งทรัพย์สินแล้วเราก็มี
โอ้ โอ้
สบายสบายไปไหนยังไงบอกเลยมีคนรู้จักเยอะ
อ๋อ
แต่เบอร์ว่าวาสนามันห่างจากเส้นชีวิต ส่วนหนึ่งเราต้องหาเองแต่ก็นี้มันมีเส้นตัดมาได้เยอะใช้เยอะ
อ่ะค่อนข้างยาวนะแต่ผมบอกเลยว่ามีความเหมือนกับเจ้าแรกนะครับมีความค่อนข้างที่ตรงกันนะคือแทบไม่ต้องทำงานเลยทุกวันนี้ก็นอนเฉยๆก็มีเงินใช้อะไรเงี้ยรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ระดับหลักล้านขึ้นไปแล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าใช้จ่ายเยอะนะครับอันเนี้ยถ้าตีความนะครับค่อนข้างตรงกับเจ้าแรกส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าหาเงินได้เยอะแต่ก็ใช้เยอะเนี่ยผมคิดว่าผมก็รู้สึกตรงนะแล้วผมคิดว่าทุกคนก็รู้สึกตรงเหมือนกันแหละเพราะอะไรไม่มีใครไม่ใช้เงินเยอะบ้างวะ <laughs> มีใครไม่หาเยอะแล้วใช้เยอะบ้างผมคิดว่ามันตรงกับทุกคนในคนไทยแหละอันนี้นะครับเรื่องอาชีพการงานนี่ก็เหมือนกับเจ้าแรกเลยตรงที่เขาบอกว่าทำงานส่วนตัวหรือทำธุรกิจส่วนตัวไม่เหมาะกับการเป็นลูกน้องใครนะครับ นี่ทุกคนครับทุกคนลองฟังประโยคนี้ดีๆนะเนี่ยทุกคนฟังประโยคนี้
บางคนไม่ถึงครึ่งฝ่ามือไอ้พวกนี้สาวไปเยอะ อันนี้ครึ่งฝ่ามือเลยรวมถึงอะไรรู้ไหมถ้ามีเรื่องผู้หญิงผู้หญิงก็เยอะ
อ่า <laughs> เรื่องผู้หญิงผู้หญิงก็เยอะแสดงว่าอันนี้เริ่มตรงกับเจ้าแรกแล้ว เขาบอกว่าเนินอะไรนะเนินเนินสุขใช่ไหมถ้ามีเรื่องผู้หญิงผู้หญิงเยอะอ่านี่มันตรงกับเจ้าแรกนะ แต่มันชีวิตจริงไม่ใช่นะครับชีวิตจริง
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
ชีวิตจริงไม่ใช่นะครับ
โอ้โห
ไม่ใช่นะชีวิตจริงผมอยู่คนเดียวนะอ่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะแต่ว่าเรามาดูข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าที่หนึ่งกับเจ้าที่สามค่อนข้างที่ไปไปทางเดียวกันนะแล้วคนเนี้ยเขาย้ำบ่อยมากว่าผมเนี่ยอนาคตเนี่ยไม่ใช่แค่หลักอะไรนะสิบล้านนะผมเป็นหลักร้อยล้านอะไรเงี้ยคือแบบผมก็งงแล้วว่ามันมันจะเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วทุกคนลองฟังประโยคนึงเนี่ยผมถามว่าเหมาะกับการทำงานอะไรเขาบอกว่าเหมาะกับการทำงานสื่อและออนไลน์นะเราต้องทำงานทำออกทำงานด้านสื่อถึงจะดี
ก็พวกอะไรก็ได้คอนเทนต์ช่วยเหลือคนนู่นนี่ก็ได้
แล้วขายของดีไหมครับขายของ
ขายของก็ได้
อ๋อต้องถามทุกคนนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าหมอดูคนนี้อาจจะเคยดูคอนเทนต์ผมหรือเปล่าเขาเลยรู้ชีวิตส่วนตัวหรือเปล่าเขาพูดบ่อยมากว่าเหมาะกับการทำงานด้านสื่อออนไลน์แล้วก็เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์อะไรเงี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าหนึ่งกับเจ้าที่สามเนี่ย บอกตรงกันก็คือผมเหมาะกับการทำงานสื่อนะ แล้วก็เป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ พูดตรงพูดแรงนี่คือตรงกับเจ้าที่สองนะ ผมต้องบอกนะครับว่าในใจผมอะผมคิดว่าการที่หมอดูพูดว่าเราพูดตรงพูดตรงพูดดื้ออะไรเงี้ย มันสามารถดูกันได้ตรงหน้าไง ประมาณนี้เป็นต้องเป็นคนนิสัยยังไงอะคือผมก็ดูได้นะ ทีนี้นะครับมาเรื่องอีกอันหนึ่งที่ตรงกับเจ้าแรกนะครับ คือ เขาบอกว่า ผมเนี่ยมีโอกาสแต่งงานไม่เกินอายุสามสิบนะ แต่งแต่งงานอายุเท่าไหร่นะครับ
แต่นี้ ไม่เกินสามสิบถ้าจะแต่ง
ไม่เกินสามสิบอ๋อไม่เกินสามสิบเลย
แต่ก็นี้เรายังอยากทำงานอยากมีเงิน
อ๋อ
แค่แรก นะแต่นี้โดยรวมเราดีขึ้นผู้ใหญ่สนับสนุนดี
อ๋อ
เราก็ต้องเน้นเอาขาวๆหน่อย
ขาวๆเลย ก็คือเจ้าแรกเนี่ยบอกว่าผมจะแต่งงานตอนยี่สิบเจ็ดส่วนเจ้าที่สามบอกว่าไม่เกินสามสิบตอนนี้มีความเชื่อมโยงกันนะเขาบอกว่าจะเป็นจะต้องเป็นคนผิวขาวเท่านั้น บริวารจะต้องผิวขาวเท่านั้น แล้วก็ผู้หญิงจะต้องผิวขาวเท่านั้น อันนี้จริงครับ <laughs> เพราะว่า เราก็ชอบอะไรขาวๆอยู่แล้วไม่ใช่ โดยรวมนะเจ้านี้ผมรู้สึกว่าโอเคมากๆนะ ความรู้สึกนะตอนนั้นนะ คือให้สิบเต็มสิบถึงขั้นเลยนะวะเอสโซที่ไปด้วยเนี่ยเอสโซถึงขั้นขอดูต่อเลย <laughs> ถามว่าสิบเต็มสิบให้จากอะไรบ้างหนึ่งก็คือเขามี เขามีทฤษฎีรองรับชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่าการคำนวณของเขานะ ซึ่งผมมาลองดูตำราใน Google ก็จริงนะครับ การที่ผมเกิดปลายมกราก็คือปลายปีเถาะยังไม่ข้ามตรุษจีนไงยังไม่ข้ามอะไรอย่างเงี้ยสองก็คือเขามีการชี้ให้ดูชัดเจนนะ มีการพูดถึงเนินพฤหัสเนินศุกร์อะไรเงี้ย ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีตำรามีชัดเจนนะสามก็คือค่อนข้างตรงในหลายเรื่องนะ ตรงกับเจ้าแรก ตรงที่เราต้องทำงานงานสื่อ แล้วก็ไม่มีเรื่องที่ไม่ดีนะ ไม่มีเรื่องเตือน ไม่มีเรื่องการทำให้เราเตือนต้องไปทำนู่นทำนี่ สุดท้ายข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะตรงที่เขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องไปมูหรืออะไรนะทำบุญนะ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปทำบุญกับวัด หรือไหว้พระก็ได้ ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสก็ได้นะ เพื่อเสริมดวง ตรงนี้ผมรู้สึกว่าโอเคนะ ไม่เหมือนหมอดูเมื่อก่อนที่ต้องแบบ เอ้ย คุณต้องไปวัดนี้นะ ไปทำบุญกับพระองค์นี้นะ ไปถวายจีวร ถวายเทียนพระอะไรเงี้ย ไม่ใช่ อันนี้คือเขายังพูดเลยนะว่าทำคอนเทนต์ช่วยเหลือคนด้อยโอกาสก็ได้
ก็พวกอะไรก็ได้คอนเทนต์ช่วยเหลือคนนู่นนี่
ทุกคนอาจจะคิดว่าหมอดูเจ้าที่สามกับเจ้าแรกเนี่ยอาจจะใช้เทคนิคในการดูให้มันดีไปหมดนะ ผมก็คิดนะว่า หรือเขาจะดูให้มันดีไปหมดเพื่อให้เราพอใจหรือเปล่า อาจจะเป็นการให้กำลังใจคนอย่างหนึ่ง โดยที่ใช้ความเชื่อคน ทำให้คนรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นอีก ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดู Chat จี พี ที เทพเจ้าหมอดู ซึ่งผมค่อนข้างเชื่อนะ ถ้าโลกนี้มันมีศาสตร์ของการดูดวงจริงๆ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น static ใช่ไหม เป็นเขาเรียกว่าความน่าจะเป็นอะเป็นตัวเลขสถิติ ดังนั้น ChatGPT ควรจะเก่งที่สุดแล้ว เพราะว่ามันรวบรวมข้อมูลมหาศาลเข้ามา แล้วก็วิเคราะห์จากสมองกลจริงๆ ดังนั้นผมจะลองให้ ChatGPT ดูดวงให้ผมดูดิ จะเหมือนหมอดูป่ะ ดูดวงให้ฉันหน่อย เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อันนี้คือเราให้เทพเจ้าเทพ จี พี ที นะครับ รวบรวมข้อมูลทั้งประเทศทั้งโลกนี้ ทุกศาสตร์มาทำการดูดวงให้กับผม ผมตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้ ChatGPT จะดูออกมาเหมือนกับ หมอดูห้วยขวางหรือไม่ มาครับ สาม สอง หนึ่ง ปั้ง ข้อมูลจากทั้งโลกนี้มารวมกันอยู่ที่นี่แล้ว โหเร็วมากเลยอะ ทุกคนครับ เร็วมาก อ้าว เขาบอกว่าผมมีปีมะโรงนะครับ ธาตุทองด้วย
เอาเฮ้ย
ปีมะโรงซะแล้ว
ใช่เหรอ
อันนี้เขาบอกว่าโหราศาสตร์ไทยบวกจีนนะ ซึ่ง ChatGPT ฟันธงมาแล้วนะครับว่าผมปีมะโรงแล้วก็ธาตุทองนะ ธาตุทองซาว ธาตุทองน่าจะธาตุเดียวกับบางยางโอมอะ
เออเพลงด้วย
<laughs> ธาตุทองเนี่ยเขาบอกว่าดวงพื้นฐานตามวันเกิดนะ นิสัยเป็นคนมุ่งมั่นฉลาด มีความสามารถในการวางแผนเหมาะกับการบริหารที่ต้องใช้กลยุทธ์ และงานที่ต้องมั่นใจในตนเอง โชคชะตาโดยรวมนะครับ วัยเด็กและวัยรุ่นอาจมีความลำบาก เริ่มต้นจากจุดไม่สบายมากนะ แต่เมื่อเข้า ยี่สิบเจ็ด ขึ้นไป ดวงจะเริ่มเปิด นี่ ChatGPT ใช้คำว่าดวงจะเริ่มเปิด ก็ ดูมีความตรงจนจุดที่บอกว่า เหมาะกับการบริหารงานนะ ซึ่งตรงกับเจ้าแรกกับเจ้าที่สามที่บอกว่าควรจะเป็นงานอิสระแล้วก็มีบริวารนะ อ่ะสองเรื่องการงานนะครับ เหมาะกับธุรกิจส่วนตัว สตาร์ทอัพ งานชิ้นการงานวางแผนกลยุทธ์ อันนี้ก็ตรงกับเจ้าที่หนึ่งกับเจ้าที่สามนะ แล้วก็งานด้านเทคโนโลยีการตลาดความคิดสร้างสรรค์ เอ้ย เนี่ยทุกคนดูนะ ตรงกันอีกแล้ว บอกว่าเส้นวาสนาดีนะครับ เส้นสมองชัดเจน บ่งบอกถึงคนมีไอเดียเฉียบคม และมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต นี่ก็ตรงกับเจ้าที่หนึ่งกับเจ้าที่สามนะ จุดพีคของงานคือ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก ปีจะเริ่มประสบความสำเร็จจริงจัง เฮ้ย นี่มันก็ตรงกับเจ้าแรกเขาบอกว่า สามสองสามสาม กับ สามหกสามเจ็ด เนี่ยจะดวงดีเป็นพิเศษ ซึ่ง มันอยู่ในเลนส์เดียวกันเลยเว้ย ตรงกับ ChatGPT ที่บอกว่าดวงจะดีตอน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก ปี เฮ้ย มันก็มันตรงแล้วเนี่ย อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินครับ เรื่องการเงิน ChatGPT บอกว่าเส้นโชคลาภลายมือเห็นชัด มีเส้นขึ้นจากฐานฝ่ามือไปยังนิ้วนาง เอ้ย มันจุดเดียวกับที่เขาพูดเลยนี่ จุดเดียวกับหมอดูเจ้าที่สามพูดเลย จากฝ่ามือลากไปจงนิ้วนางเนี่ย มันอันเดียวกันเลยอ่ะ คุณมีดวงหาเงินเก่ง แต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เอ้ย นี่ก็มันก็ตรงกับเจ้าที่สามนะ เขาบอกว่าดวงหาเงินเก่ง แต่ระวังเรื่องการใช้จ่าย โอกาส เอ้ย ทุกคนโน้ตตรงนี้นะ ทุกคนโน้ตตรงนี้นะ เฮ้ย มันตรงกันเลยเนี่ย โอกาสประสบความสำเร็จด้านการเงินโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งพูด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกับเจ้าแรกเลยนะเนี่ย
การเงินดีแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
จะบอกนะว่ามันเป็นศาสตร์จริงๆอ่ะ ศาสตร์ดูออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเนี่ย <laughs> มาดูเรื่องความรักบ้างครับ หากรีบแต่งงานก่อน ยี่สิบแปด อาจมีปัญหากันได้บ้าง ซึ่งหมอดูเจ้าที่สามบอกว่าแต่งงานตอน สามสิบ ใช่ไหม อันนี้ถือว่าทางเดียวกัน ส่วนเจ้าแรกอยู่กับยี่สิบเจ็ด อันนี้เริ่มคนละทางแล้ว ทีนี้มาดูโง่เฮงกันบ้างครับ หน้าผากกว้างคิ้วเข้ม คือมีอำนาจในคำพูดและมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ดวงตาสงบนิ่ง เป็นคนคิดก่อนพูดรอบคอบ แต่ไม่ขี้ลังเล คนที่พูดและมีคนเชื่อถือเหมาะกับการขายพรีเซนต์เจรจา มีวาสนาในการเป็นผู้นำหรือสร้างชื่อเสียงจากความสามารถตัวเอง อันนี้ถือว่าตรงกับเจ้าที่สามนะ คือเกี่ยวกับเรื่องของการมีชื่อเสียงคือโหนกแก้มนะ นี่โหนกแก้ม <laughs> โหแก้มเด่น สุขภาพไม่มีเส้นตัดรุนแรงในจุดสุขภาพก็ตรงกับเจ้าที่สามนะคำแนะนำเสริมดวงก็มาว่ะโอ้โห ChatGPT มาคำแนะนำเสริมดวงเฉยพกของที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ สีน้ำเงิน สีดำเคสมือถือเฮ้ย ChatGPT มันรู้ได้ไงวะผมใช้เคสสีน้ำเงินพอดีเลยเสริมดวงอันนี้เป็นเคสระบายความร้อนที่เป็นรูที่เหมือนกับจอคอม iMac นะครับแล้วราคาผมจะบอกว่าร้อยกว่าบาทไม่ถึงสองร้อยอ่ะก็เราแปะตะกร้าให้ด้านล่างนะครับนี่เสริมดวงพอดีเลย ทีนี้ผมอยากรู้ว่าสิ่งที่หมอดูที่เราไปดูที่ห้วยขวางมาเนี่ยกับ ChatGPT ดูเหมือนและต่างกันมากแค่ไหนเราเลยเอาข้อมูลทั้งหมดมาส่งให้ ChatGPT ดูนะครับ จุดที่ตรงกันทั้งสี่แหล่งนะทั้งหมอดูทั้งสามเจ้าแล้วก็ ChatGPT เนี่ยคือเรื่องของเหมาะกับธุรกิจส่วนตัวจุดเนี้ยผมคิดว่าก็อาจจะเดาได้จากลักษณะบุคคลหรือเปล่าหรือสถิติของคนที่เกิดในเดือนมกราคมหรืออะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นถ้าคนอายุเยอะก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจไปหมดแล้วอะไรเงี้ยดวงหาเงินดีแต่ต้องระวังใช้เงินจริงผมไม่แน่ใจว่าการหาเงินดีหรือไม่ดีแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะแล้วก็ทุกคนผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ใช้เงินเก่งอยู่แล้วหรือเปล่าความรักซับซ้อนมีแฟนหลายคนอันนี้อาจจะไม่ทุกคนนะ <laughs> อายุแต่งงานก็แต่ละเจ้าบอกไม่ตรงกันแตกต่างเล็กน้อยจำนวนภรรยานะครับอันนี้ใช้วิธี <laughs> ทำจำนวนภรรยาหมอดูบอกว่าหมอดูหนึ่งพูดว่ามี สามสี่ คนส่วนคนอื่นไม่กล่าวถึงเรื่องนี้ชัดเจนนะ ChatGPT สรุปให้เราด้วยนะว่าการดูดวงของ เอ ไอ จากลายมือและโหงวเฮ้งตรงกับหมอดูทั้งสามเจ้าในภาพรวมมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจากความรู้สึกส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเรื่องของศาสตร์การที่ทำให้เราดูแนวทางของชีวิตได้จริงๆนะให้ทุกคนศึกษาเรื่องข่าวของหมอดูนะถ้าหมอดูดูแล้วมันแพงเกินไปที่มันดูหลักแสนหลักล้านอะไรเงี้ยหมอดู อี ทง อี ที พวกนั้นผมมั่นใจเลยว่าโกงแน่นอนมีการสืบข้อมูลของผู้ไปดูดวงก่อนทุกคนครับไม่ว่าดวงคุณจะเป็นยังไงอ่ะคุณก็ต้องทำงานอยู่ดีไม่ทำ ก็ไม่ได้เหมือนกับการกินข้าวอ่ะถ้าคุณไม่กินคุณก็ไม่อิ่มมนุษย์เราต้องทำงานต้องสะสมประสบการณ์ต้องทำประโยชน์ให้กับสังคมแล้วโลกใบนี้ถึงจะให้อะไรกับคุณครับอย่าลืมว่าคิดดีทำดีคือ บทสรุปของเรื่องนี้